ยาว นี่ครับพี่น้องทางไปสวนครับ รถขับไม่ได้ครับต้องอ่าขึ้น มันจะมีรถไถครับ นี่ครับอุบลตาลสุมครับจังหวัดอุบลครับอำเภอตาลสุมครับพี่น้องบ้านเฮา รถมอเตอร์ไซค์ขับไม่ได้ครับต้องใส่รถไถลำเลียงครับขับ คล้ายๆปีหกสองครับแต่ผมว่าหนักกว่านั้นแน่นอนครับปีนี้ เอาไล่สดไล่สด ไปสวนนายก ไปเอาปลากันปลาสิไปแล้ว
เอามาแต่กระไปแล้ว
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มอไซค์ไปไม่ได้ครับ ต้องรถใหญ่อย่างเดียว ไล่สดไล่สด
รถใหญ่ซ้ำไหน
ไงซ้ำห่วยไงซ้ำนี่ละ ห่วยหัวหน้าโอ้ ไปเอาปลานายกก่อนปลาไปกับน้ำล่ะ ผู้ใดขี่มาเส้นนี้ต้องระวังนะครับทะเบียนรถครับ ปีที่ปีหกสองผมก็เสียนะครับเสียเงินสามพันเสียอยู่นี่ล่ะ โอ้สอทอครับสอทอ สอทอมาเองครับสอทอมาเอง โอ้นี่ก็ผู้ใหญ่บ้านเว้ย วังกี้สอทออันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยน้ำครับพี่น้อง ขึ้นเร็วไรครับสามมือนี่ สามมือที่แล้วยังอยู่ยังยังไม่เห็นน้ำเลยครับเจ้านี่
เออนี่เออเนี่ยที่มาได้เต็มเออ
ครับ
น้ำน้ำมันไหลลงมาเนี่ยบ่เกี่ยวกับฝนในฝนมาทั้งหมด
พูดเลย ต้องถามผู้เขา คนพื้นที่ผู้เขาเห็นน้าทุกปีนี่เขาเบิ่งลักษณะน้ำเขาหูล่ะ ไม่อุดบอกไม่ได้กินดอกเขาปีนี้ ขนาดของเราน้ำยังไม่ถึงเนี่ยเราเราทำใจล่ะ ยังนี่ก็หอดแล้วอ่ะ ครับพี่น้องทางไปสวนครับ
บ่ธรรมดาเลย
ช่วงนี้ก็สู้ๆต่อไปครับ ธรรมศาสตร์ครับ ครับ เขางามๆครับ พอรอดนะครับเดี๋ยวก็ถึงครับน้ำ นี่
ยาวยา
ครับพี่น้อง อุบลบ้านเฮาครับน้ำท่วมก็ยังยิ้มสู้อยู่ครับ
ว่าเขาก็ได้ตรวจหรอก เห็นไหมอยู่เลย โอ้ยมันสภาพนะ มันตายแล้ว
ครับ แต่แต่น้ำบ่ท่วมมันก็ยังบ่เห็นเขาอยู่
ทำอีก ว่าเขา